กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ aew วันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เนี่ยขอแจ้งทุกคนไว้ก่อนว่าการสรุปนะครับจะเป็นการสรุปแบบย่อๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่หายดีมากนะครับ คือดีขึ้นแล้วแหละ แต่ว่ายังยังไม่ยังไม่หายดี พอจ้องนานๆก็ยังแสบตาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยขอทำเป็นแบบฉบับรวบรัดซะหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะตัดเรื่องของการพูดถึงตัวแมตช์ออกไปนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่รู้สึกว่าไม่น่ามีอะไรมากเท่าไหร่เนี่ยออกไปสักพักหนึ่งนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วย เอาล่ะนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้ครับเริ่มมาด้วยคู่แรก จอห์น ม็อกซ์ลีย์ครับ เจอกับวิลเลอร์ยูตะ ตอนจบนะครับ จอห์น ม็อกซ์ลีย์เนี่ยสามารถใส่ Paradigm Shift แล้วก็กดนับสามเอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยไบรอัน เดนเนสันขึ้นมาบนเวทีนะครับ ไบรอัน เดนเนสันบอกว่า พวกนายคนดูอยากจะดูพวกเราสู้กันไหม ฉันก็เคยอยากสู้กับเขาเหมือนกัน เพราะว่านายเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นๆ ฉันรู้ว่านายเนี่ยมีอะไรดี และยิ่งตอนนี้นายกลับมาจากการบำบัดแล้วนายกลายเป็นคนใหม่ ลึกๆในตัวฉันเนี่ยยังอยากสู้กับนายอยู่ เพราะฉันเฝ้าดูนายมาตลอด ตั้งแต่ที่ที่เราเคยอยู่ ฉันเฝ้าดูนายในวันที่นายเป็นแชมป์โลกของ aew และใครจะว่ายังไงก็ช่าง แต่นายคือแชมป์ aew ที่ดีที่สุด ถ้านายมีคนที่คอยช่วย นายอาจจะยังเป็นแชมป์อยู่ในตอนนี้ก็เป็นไปได้ นั่นทำให้ฉันคิดว่า พวกเราไม่ควรสู้กันเอง พวกเราควรสู้ไปด้วยกัน เพราะมันไม่มีเหตุผลที่ไอ้คาวบอยนั่นจะต้องเป็นแชมป์ aew มันไม่มีเหตุผลที่จะให้พวกไดโนเสาร์เป็นแชมป์แท็กทีม มันไม่มีเหตุผลที่ให้ช่างทำร็อกอย่างแซมมี่กาวาร่าเป็นแชมป์ ที เอ็น ที ฟังนะม็อกซ์ นายกับฉัน เราสามารถคุมที่นี่ได้ ไม่ว่าพวกเราต้องการอะไร ถ้านายอยากเป็นแชมป์ นายจะได้เป็นแชมป์ ถ้านายอยากเป็นแชมป์แท็กทีม เราจะเป็นมันด้วยกัน ลองมองไปที่วิลเลอร์ยูตาสิ หมอนั่นเก่งจะตาย แต่ต้องออกมาเป็นตัวตลกกับพวกออเรนจ์คาซิดี้ ลองคิดดูสิ ว่าถ้าเขามาอยู่กับเรามันจะเป็นยังไง ลองคิดดูว่าถ้าเราเอาเดเนียลกราเซียมาอยู่กับเราแทนที่จะไปอยู่กับ สองจุดศูนย์ มันจะเป็นยังไง ถ้าเราให้พวกเขามาอยู่ใต้ปีกของพวกเรา พวกเราชี้นำพวกเขา และสอนปลูกปั้นพวกเขาให้เป็นอนาคตแห่งโลกมวยปล้ำด้วยกัน นายเห็นไหมว่าถึงแม้คนดูพวกนี้เนี่ยจะไม่ชอบฉัน แต่พวกเขาก็ชอบในสิ่งที่ฉันพูดตอนนี้ ฉันรู้ว่านายมีสิ่งที่ต้องคิด เพราะงั้นนายไม่ต้องตอบฉันตอนนี้ก็ได้ ฉันอยากให้นายคิดถึงอนาคต ความรับผิดชอบ และสิ่งต่างๆที่เราสามารถสร้างไว้ก่อนที่พวกเราจะจากไป ตัดภาพไปที่หน้าเวทีนะครับ แบนดิตโรสเปิดตัวออกมา แบนดิตโรสบอกว่า ฉันชอบเมืองนี้มากเลย ฉันชอบเวลาที่ได้กลับมาที่เมืองนี้ แดนแลมเบิร์กเปิดตัวมานะครับ แดนแลมเบิร์กบอกว่า เธอคิดว่าคนที่มาจากครอบครัวมวยปล้ำเนี่ยจะเข้าใจได้ยังไงว่ามันแย่แค่ไหน เมื่อพวกเขาเชื่อในเรื่องไร้สาระที่ตัวเองพ่นออกมา พวกนายอาจจะได้ไปออกเรียลิตี้โชว์นะ แต่พวกนายเนี่ยแม่งไม่เรียลิตี้เลย พวกนายเนี่ยควรจะตระหนักถึงโอกาสที่โคดี้ได้รับในบริษัทนี้ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่พวกแกเคยได้รับเนี่ยมันคือของปลอมทั้งนั้น มันเหมือนกับนมปลอมของเธอที่ยื่นออกมาจากเสื้อนั่นแหละ แบนดิตโรสบอกว่า ฉันไม่รู้ว่านายมีปัญหาอะไรกับฉันนะแดน ทั้งที่นายเนี่ยก็ดูจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยม แต่จริงๆนะ นายก็ไม่ได้มีผลงานที่ดีขนาดนั้น นักมวยของนายโดนน็อกด้วยแจ็คพอล ฉันพยายามจะบอกว่าถ้านายได้รับบทเรียนใน aew สักหน่อย นายน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แดนแลมเบิร์กบอกว่าพูดได้ดี พูดได้ดี แต่เธอไม่คิดหรอว่าครอบครัวของเธอเนี่ยถึงเวลาที่จะเป็นตัวโกงของสมาคมแล้ว เพราะว่าคนดูพวกนี้ไม่ได้อยากดูพวกนายเป็นพระเอกอีกต่อไป และที่คนดูพวกนี้นี่ยอมซื้อตั๋วก็เพราะว่างานที่แท้จริงของเธอน่ะ คือการก้มหน้าลงไปข้างล่าง แบนดิตโรสตบหน้าแดนแลมเบิร์กไปนะครับ แดนแลมเบิร์กบอกว่าเหมือนจะมีคนอารมณ์เสียนะวันนี้ แต่ฉันว่าไม่ใช่แค่เธอคนเดียวหรอกที่อยากจะลงไม้ลงมือ ฉันเองก็มีคนที่อยากจะลงไม้ลงมือด้วยเหมือนกัน แพนแวนเซนเปิดตัวออกมานะครับซัดกับแบนดิตโรสก่อนที่นักมวยปล้ำคนอื่นๆจะมาแยกออกไป ตัดภาพมาที่ Hardy Family Office นะครับ แมทฮาร์ดี้บอกว่า Private Party ฉันผิดหวังกับพวกนายมากๆ พวกนายไม่สามารถเอาแชมป์กลับมายังกลุ่มของพวกเราได้ เพราะฉะนั้นแซมมี่กาวาล่าฉันขอให้อิซายาคาซิดี้เนี่ยท้าชิงแชมป์ ที เอ็น ที กับนาย อันดาเด้เข้ามาในฉากนะครับ อันดาเด้บอกว่าการดีลงานกับคุณดาร์บี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย เขาอาจจะต้องการเงินเพิ่ม หรืออาจจะต้องคุยกับพ่อของเขาก่อน อย่างว่าแหละ Money Talk ตัดภาพมาคู่สองนะครับ King of the Black Throne นะฮะ เจอกับ Penta El Zero Miedo แล้วก็แพ็กตอนจบนะครับ King of the Black Throne เนี่ยพ่นพิษใส่หน้า Penta นะครับ แล้วก็ใส่ double team เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่อดัมโคนะครับ อดัมโคบอกว่า ฉันยังไม่มีสถิติแพ้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย ถ้าใครพูดว่าออเรนคาซิดี้เอาชนะฉันเนี่ยฉันจะตบปากมัน ออเรนคาซิดี้ไม่ได้เอาชนะฉันมันแค่ฟลุกเท่านั้น ฉันยังไม่มีสถิติการพ่ายแพ้ในสถิติที่จดบันทึก เพราะฉันคือนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกคนหนึ่ง และเป็นมาตลอดทั้งปี หลังจากที่ฉันจัดการ Evil Uno ใน Rampage ทุกคนจะได้เห็นอดัมโคคนใหม่ และพวกนายจะได้เห็นเองว่าฉันต้องการอะไรหลังจากนี้ ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับไลล่าโรสเจอกับรูบี้โซโฮไนล่าโรสใส่ Beast Bomb กดนับ สาม เอาชนะไปได้ครับ ตัดภาพมาหลังฉากเดอะกันขับมากระทืบจังเกิลบอย ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับ อดัมแฮงแมนเพจเปิดตัวออกมา ให้สัมภาษณ์ในเรื่องที่เขาเนี่ยจะต้องป้องกันแชมป์แบบ Texas Deathmatch กับแลนซ์อาร์เชอร์ อดัมแฮงแมนเพจบอกว่า แปดสิบเอ็ด วันแล้ว แปดสิบเอ็ด วันที่ฉันกลายเป็นแชมป์ ฉันป้องกันมันไปแล้ว สอง ครั้ง และตอนนี้ฉันยังคงรอคู่ต่อสู้คนต่อไปของฉันอยู่ ฉันไม่ต้องการรอให้ถึงสัปดาห์หน้า ฉันอยากเจอกับนายตอนนี้เลย แลนฉันรู้ว่านายอยู่ข้างหลังนั่น ทำไมนายไม่โผล่หัวออกมา และให้คนดูพวกนี้ได้เห็นการต่อสู้ของพวกเรา แดนแลมเบิร์ตกับแจ็คเดอะสเน็กโรเบิร์ตเปิดตัวออกมานะครับ แดนแลมเบิร์ตบอกว่า รู้ไหม ฉันละตกใจจริงๆที่นายโผล่มาที่นี่ได้ ทั้งๆที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายโดนไปแบบนั้น แจ็คเดอะสเน็กโรเบิร์ตบอกว่า ฉันได้กลิ่นแปลกๆจากนายนะเพจ ฉันได้กลิ่นแห่งความกลัวจากนาย แจ็คพูดมั่วๆไปสักพักนะครับ แลนอาร์เชอร์ก็ออกมาซัดกับอดัมเพจ แลนอาร์เชอร์ chokeslam อดัมเพจอัดกับบันไดเหล็กครับ ก่อนจะไปฟาดกับโต๊ะข้างเวทีอีกดอกหนึ่ง แต่ภาพมาที่คริสเจริโก้นะครับ คริสเจริโก้บอกว่าซันทาน่าโอทิส นายไม่ยอม tag ให้ฉันเข้าไปสู้ นั่นสร้างความอับอายให้กับฉันมาก เพราะอะไร เพราะเอ็ดดี้คิงสตันน่ะ หมอนั่นเริ่มอาชีพมาพร้อมกับพวกนาย แต่เราสร้าง aew มาด้วยกันนะ ไม่มีใครอุ้มชู aew ไปได้มากกว่าคริสเจริโก้คนนี้อีกแล้ว ฉันอยากได้ยินจากปากของพวกนายว่าทำไม ทำไมพวกนายถึงทำแบบนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะงั้น ฉันอยากให้พวกนาย Inner Circle มาเจอกันทั้งทีม เพื่อที่จะบอกว่ามันหมายความว่าอย่างไรที่พวกนายทำกับฉันแบบนี้ โดยเฉพาะพวกนายซานทาน่าโอทิส ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ เอ็ม เจ เอฟ เจอกับ ซี เอ็ม Punk สู้กันผ่านไป สี่สิบ นาทีนะครับ เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยเอาแหวนชก ซี เอ็ม Punk ก่อนจะกดนับ สาม เอาชนะไปได้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ เหตุการณ์แรก ไบรอัน เดเนสันเนี่ยอยากได้จอห์น ม็อกซ์ลีย์มาเข้าร่วมทีมนะครับ เหตุการณ์ที่สอง แพนเวนเซนนะครับ เปิดตัวใน aew เหตุการณ์ที่สามครับ เดอะกันคลับมาลอบทำลายจังกันบอย เหตุการณ์ที่สี่ แลนอาร์เชอร์ออกมาอัดอดัมเพจ เหตุการณ์ที่ห้า เจริโก้ครับ เรียกรวมทีม Inner Circle ในสัปดาห์หน้า สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรก จอห์น ม็อกซ์ลีย์เจอกับวิลเลอร์ยูตะนะครับ จอห์น ม็อกซ์ลีย์เอาชนะไปได้ คู่ที่สอง King of the Black Throne นะครับ เจอกับ Penta El Zero Miedo แล้วก็แพ็ก King of the Black Throne เอาชนะไปได้นะครับ คู่ที่สาม ไนล่าโรสเจอกับรูบี้โซโฮ ไนล่าโรสเอาชนะไปได้ และคู่ที่สี่ เอ็ม เจ เอฟ เจอกับ ซี เอ็ม Punk นะครับ เอ็ม เจ เอฟ สามารถเอาชนะไปได้ วันนี้นะครับก็ขออนุญาตไม่สรุปหลังคลิปก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวผมเองสารภาพว่าไม่ได้ดูแมตช์ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าไม่สามารถดูไหวจริงๆ ยังไงก็ใครชอบหรืออยากพูดคุยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ